กาบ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  วันนี้น้องเป็ด น้องเป็ดจะมาเก็บเชอรี่นะคะ เชอรี่ เชอรี่หรือตะขบนะคะ เดี๋ยวมาเก็บเชอรี่กันนะคะ เริ่ม มันยังไม่แดงมากแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บเพราะว่าถ้าไม่เก็บก็ไม่ทันน้องนกเนาะนะคะแย่งนกกินก่อน นะคะแย่งนกกิน แย่งนกกินค่ะ นี่มันยังไม่แดงมาก แต่เราจะแย่งนกกิน เพราะแล้วเราไม่เราไม่เก็บนกก็ นกก็ไปกินหมด เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง วาง วางไว้ก่อน โอ้โห แล้วนี่คุณมายังไงเนี่ย สูงขนาดนี้คุณยังขึ้นมาอีกเหรอเนี่ย โอ้โห สูงขนาดนี้คุณยังขึ้นมา ทุกคน เจ้าตัวร้ายขึ้นมาซะสูงเลย เห็นไหม จริงๆแล้วมันก็จะแดงได้มากกว่านี้อีกอยู่นะ ทั้งลูกแดงลูกไม่แดงเก็บหมดมาทีนี้ หลุดติดกัน แบบหนึ่ง จริงๆแล้วแม่จ๋าถือผิดมือ เพราะว่า ถนัดมือ เออ ต้องมือนี้มันถึงจะถนัด นี่ เมื่อกี้มันบถนัด ทางนี้มั่ง นี่ เดี๋ยวนะ มันไม่มี เอ่ย ไม่ได้เป็นช่องดังเขาเนาะ ไม่ได้เป็นช่องดังจะได้มีคนมาคอยถือโทรศัพท์ให้ ขอโทษเพื่อนๆ ถ้ามัน สั่นไหวไหม ถ้ามันสั่นไหว เก็บตะขบค่ะ มาเก็บตะขบ <laughs> เก็บตะขบ มาเก็บตะขบ พวงนี้แดงทั้งพวง ตะขบน้อย ตะขบน้อย โทษทีนะคะ มันจะไม่ได้ภาพที่ งดงามสักเท่าไหร่ ทั้งจะโฟกัสที่ผลไม้ ทั้งจะโฟกัสที่ กล้อง ถ้าเราไม่เก็บนกก็มากินหมด เราก็จะแย่งนกกิน <laughs> เชอรี่นก เชอรี่น้อย เชอรี่นก นี่ เห็นไหมถ้ามันแดงจริงๆมันก็จะแดงประมาณนี้แต่ที่เห็นไหมมันยังลูกอื่นมันก็ยังไม่แดงมาก แต่ก็จะเก็บ เก็บเก็บคือเก่า นี่ อ่านี่จ้านะคะ เชอรี่ของเรามันยังไม่แดงมากหรอก แต่ก็ไปเก็บ เก็บหนีนกเก็บหนีนกนะคะแย่งนกกินนะคะ เชอรี่พันน้อยเชอรี่นกเชอรี่นกเรียกว่าเชอรี่นก เอาไว้เลี้ยงนกแต่แม่จ๋าแย่งนกกิน มันเป็นพันธุ์เล็กๆนี่เลยน้องเป็ดก็ไป น้องเป็ดไปเก็บเชอรี่มาจ้า